ก็กลับสวัสดีครับอยู่กับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ คลิปนี้ก็กลับมาที่ อเลน ออฟเลน อีกแล้ว เป็นคลิปเก่าที่ผมดองไว้ไม่ได้ตัดสักทีแม่งขี้เกียจชิบหาย <laughs> ก็จะพยายามเอามาลงนะ ตอนแรกว่าจะทำตั้งแต่วันสองวันแล้วแหละ ครับไปพูดพร่ำทำเกมกลับเข้ามาสู่ในเกมดีกว่า let's go ผมเลือกเป็นรองเท้าชิ้นแรกนะ ตอนออกมาเพราะว่า ไปเข้าหน้ามาเดินไม่ทันเนี่ยวีเลสเลยได้เคลียร์เราก่อนเราเลย wave หนึ่งอาจจะเสียมังกรเล็กนะแต่ว่า เหมือนเขาจะไม่เอานะเขาจะเดินไปกลาง ทีนี้เราน่าจะได้มังกรเล็กฟรีๆนะ ได้มังกรเล็กมาแล้ว วีเลส วีเลสเขา skill 1-2ไปแล้วนะเราต้องเข้าแล้วช็อตนี้ ไปฮะช็อตนี้ต้องถอยแล้วนะ เพราะว่า skill เขา reset cooldown กลับมาแล้ว นั่นไง skill เขากลับมาแล้วว่าวีเลสตัวนี้มันก็ไม่เท่าไหร่นะดูจากทรงแล้ว เพราะว่าเคยเจอคนหนุนหัวก็คือแบบ เขาจะเก็บ skill ไว้ใช้กับผมแล้วคือกดผมให้ออกจากป้อมเลยนะก็น่าจะพอได้แต่รู้สึกตัวนี้เหมือนจะปล่อยๆผมหน่อยเคลียร์ wave นี้เสร็จเราจะไปล่างนะคือ เพื่อนเก็บรัวๆ ไปเอาปูก่อนดีกว่าเพื่อนแม่งโหดอยู่แล้วขอเคลียร์กลางก่อนนะเดี๋ยวตามลงไปมาแล้ว เอา mage ก่อนครับ เมื่อกี้เราเปิดโปรหลบ skill ของ mage ด้วยนะ โคตรเฟี้ยว เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้จะ flick ไปตี carry นะ ตีวีล่าแม่งมันเห็นไหมมันจะหนีอย่างเงี้ย แต่ก็ยังได้อยู่ กลับมาแล้วสู่ offlane แห่งความเหงานะก็ การป้อมดีกว่า <laughs> ไม่มีอะไรทำ ตีมังกรเล็กต่อชีวิต offlane เคลียร์ creep lane ต่อ โอ้โห เลนล่างบวกกันอย่างมันไอ้เหี้ย ไปฮะวิธีที่เราจะทิ้งเลน offlane ได้นั่นก็คือเราต้องมาเคลียร์ creep หลังป้อมก่อนนะ เฮ้ยแต่เหมือนเราจะเจอเพื่อนว่ะช็อตนี้ ไปเลย Starburst Stream เราต้องพยายามมุนนะ เปิดโปร ตายแล้วในป้อมก็ไม่รอดช็อตนี้ เอ้ยขอเคลียร์ creep ก่อน อย่างน้อยข้าก็ได้เคลียร์ creep ก่อนตาย เอาละครับกลับสู่ offlane ของเราดีกว่า เหมือนว่าจะไม่เหงาแล้วนะเพื่อนมาเติม โอ้โหหยางเก็บคาป้อมไปเลยนะ เกี่ยวไม่โดนถ้าเกี่ยวโดนเมื่อกี้อาจจะตายนะตีมังกรเลยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดักรอคลิปมาชนนึง ผมพยายามจะเคลียร์คลิปก่อนนะแล้วไปช่วยหยานเอ้ย เคเกี่ยวโดน เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้บอดี้มันเก่งขึ้นวะ แม่งจะเอากูตายเลยนะเนี่ยไอ้นี่ โอ้อยู่ๆก็เก่งขึ้นนะงงว่ะ กลับบ้านเรื่อยๆก่อนนะอันนี้คือต่อไปผมจะเดินไป ล่างนะเพราะว่าหยานไปเอาคลิปบนแล้วเราก็โดบัฟนะเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนะ เพราะว่าแบบเราไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คลิปไม่ได้อะไร กูเอาแม่งเลย หมุดป่าไปเลยฮะ เหมือนตรงกลางจะมี เมจกับแครี่นะ เดินแหลมอย่างนี้ต้องโดนแล้วล่ะ ไม่ต้องเปิดโปร ไปห้างกับเลนเราดีกว่าเอาแล้วทำไมเอ็นสู่ มานี่เหรอจะสลับเหรอโอ้ผมไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย มาได้ป้อมละ เฮ้ยเหมือนเอลซูจะโดนนะไม่ดีกว่ามีป่าเขาด้วยนะ เฮ้ยยกสวยตายแล้วล่ะ มานะ ช็อตนี้มีหน้าไม่น่ารอดเปิดโปรไปเลยสตาร์เบอร์สตรีม เฮ้ยมาแจกปะเนี่ย อันนี้ส่วนตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบมีหน้ามันสามารถแก้คิริโตะหรือคิริโตะ อันนี้น่าแต่ถ้าลองวัดกันเนี่ยยังไงคิริโตะก็ชนะครับไม่เหมือนโอเมนนะ ตีมังกรดีกว่า ไม่มีอะไรทำเก็บเลือดน่าจะต้องเอาตัวเล็กรอระหว่างคลิปเดินชน พยายามหาตังค์ตลอดนะเกมแนวโบมานี่คือใครหาตังค์เก่งกว่าคนนั้นจะได้เปรียบมากๆเลย พยายามอย่าทำตัวให้ว่าง ไปฮะเหมือนจะมีประเด็นแล้วช็อตนี้ เฮ้ยเอาป้อมหรือเปล่าเพื่อนน้อง มีลาดตัวเดียวนะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ โอ้ไม่โดนป้อมตีเนี่ยเจ็บเลย บอกเลยว่าเจ็บเลยขึ้นนี้ ครับ เฮ้ยคีล่า เปิดโปรไอสัตว์มือลั่นช็อตนี้บอกเลย มาหมดแล้วเฮีย สวนแล้วกันยังไงก็ตายแล้ว โอ้โหซิปโอ้โหช็อตนี้ซิปคือแบบ ไอ้เหี้ย ผู้พิทักษ์ ไอ้เหี้ยซิปโหดเกิน โอ้โหช็อตเมื่อกี้คือแบบ ไอ้เหี้ยเราได้ฆ่าเลยนะแถมเรายังรอดด้วยก็ สุดยอดนะซิปบอกเลยว่าสุดยอด เพื่อนเก่งครับตอนนี้ ฟาร์มต่อไป ฉันต้องเร็วกว่านี้ โอ้โหคลิปเยอะมากเงิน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 
HP เหลือน้อยแล้ว
ช็อตนี้ฮะจับตาด้วยดี คีร่าเลือดน้อย เปิดโป โอ้โหต้องเร็วกว่านี้คิริโตะคุง เอื้อกูจะถอยหลังทำไมเฮีย โอ้โห ไอ้เฮียนี่มัน1 รุม 5ใช่โอ้เสียดายช็อตเมื่อกี้ถ้าไม่ถอยหลังนะมึงกูรอดแล้วโอ้โหซิปคงจะพูดในใจว่าไอ้เฮียมึงเดินมาสิ โอ้ช็อตเมื่อกี้ก็ น่าเสียดายไม่งั้นซิปจะได้ลอยอีกแล้ว ขึ้นทอยมาดีกว่าฮะต่อมาตอนนี้เราคือเราเป็นบอส map แล้วคือเราสามารถชนได้ทุกตัวแม้แต่มึงอ่ะไอ้เหี้ยเปิดโปร โอ้โหมีหน้าละลายฮะ นี่ไงพลังตัดเลือด โยนอะไรมาเดินชนแม่งเลย ฟาร์มฮะฟาร์มบ้านเฮ้ยโอ้โหมึง carry มึงเดินมาอย่างนี้เหรอวะ เปิดโปรใส่ตัวที่ง่ายก่อนฮะ โอ้โห damage เรามหาศาลนะคือ มหาศาลแล้วอะตอนนี้คือผมกลายเป็นบอส map แล้ว แล้วก็ไอ้ซิปนี่คือแบบ ไม่สนใจ carry แล้วนะคือแบบ มันรู้แล้วว่ามันต้องเป็นลูกกระจอกใครวะ ไปฮะน่าจะปิดเกมกันดีกว่ามันเหลือแค่2คนเอง มีกลางมีคลิปปะน่ะตรงเลนกลางดันคลิปมาแล้วเพื่อนเนี่ย เพื่อนเราก็นะ มาฮะฆ่าก่อนดีกว่า หมาอย่างนี้ก็เปิดโปรหลบ skill ทุก skill ไปก่อน โอ้โหใครตีป้อมวะเนี่ย ก็เป็นไงฮะก็จบไปแล้วนะแต่ว่า ผมอยากให้คลิปนี้ถึงสัก10 นาทีอ่ะ ผมไม่มีอะไรเดี๋ยวผมก็ใส่ไฮไลท์ไปถึงแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองดูไฮไลท์ที่ผมเคยเล่นมาแล้วกัน โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแต่ว่าดูไฮไลท์ก่อนนะ น้องขอบคุณมากครับ
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม ระวังพุ่มไม้
ไอ เร็วกว่านี้กิริโตะคุงเร็วกว่านี้ไอ้ เอื้อ ก็มาดิวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Double defeated.
スターバースト。すごいな。
Legendary.
殺しにするくらいな。
An enemy has been defeated. Legendary. Double kill.
グッジョ
You have defeated an enemy. Double kill. Ultimate. An enemy has been defeated.